ทำกับข้าวแล้วพี่น้อง พี่น้องจ๋าทำกับข้าวแล้วจ้า ลวนกระเทียมราก ผักชีหอม พริกไทย ลวนกระดูกก่อนพี่น้อง นี่ตอนนี้ไง ต้มจืดอีกแล้ว ทอดต้มจืดอีกแล้วจ้า เกลือยายก็โขลกใส่น้ำพริกไทย น้ำกระเทียมเรียบร้อย เวลาเฮา ตั้งน้ำเคี่ยวกระดูกหมูแล้วเฮาจั่งค่อย ปรุงใหม่ มื้อนี้ยายก็สิมีแฟง มีแฟงป่นหน่อไม้ หน่อไม้ที่ต้มไว้ เวลาเฮ็ดหน่อไม้ใส่ถุง หมู่ยายก็สิปอกอันอ่อนๆปลายๆมันออกแล้วก็ต้มไว้ เวลาเฮ็ดกินก็อ่อนดีดีพี่น้องเอ้ย ต้มจืดต้มหยังก็แซ่บเด้ กินกับ น้ำพริกกะปิ แซ่บหมด ยายมือเดียวเฮ็ดนี่ เอาข้างนี้แล้วมันถนัดข้างนี้เนาะ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายหา ทำเครื่องประกอบก่อน ได้จักนาทีโอ้ได้2 นาที มันบ่มีผู้อันนั้นให้ คันลูกเขาบ่เฮ็ดให้ยายก็ตัดคลิปบ่เป็นลงได้อยู่ เจียวกระเทียมหอมๆพริกไทยรากผักชีหอมๆเข้ากันกับกระดูกหมู ก็สิต้มน้ำไว้ต้มเจียวกระดูกไว้พี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ เอาน้ำใส่ก่อน ใส่น้ำไปเลย น้ำก็สิประมาณนี้ เคี่ยวกระดูกไว้บาดนี้ นี่น้ำต้มจืด เคี่ยวให้กระดูกร่อนๆ น้ำใสๆ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายไปเฮ็ดเครื่องประกอบกันจ้ะ